ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่าอ่าข้างวัดเดอะซีรี่ส์สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงพอได้หัวเนื้อหาภาพและเสียงอาจจะมีความไม่เหมาะสมบ้างเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากแม่เฒ่าหรือย่าอย่างใกล้ชิด รายการนี้ไม่เหมาะสมกับคนดูชอบดราม่าเพราะไม่ได้ทำมาเพื่อความดราม่า ทำมาพอได้หัวเราะกันเฉยๆฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไงลุงนันลุงนันครับสวัสดีครับ
โอ้หวัดดีด้วยหวัดดีหวัดดีทำไมร้อยกันอยู่บ่าวๆโอ้ยเหนื่อยกันแล้วไม่เหนื่อยกันแล้วยัง
เหนื่อยพอดี
ดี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 
อันนี้ผม
เอออย่าแย่งกันแบกกันเลยเออขอบคุณมากขอบคุณมากเออ
แล้วน้องใครจะดังอ่ะ
โอ้แล้วกูซื้อลืมไปบ้านป้าเว้ยร้านป้าเว้ยอยู่เดียว เออเดี๋ยวคนเปลวเดี๋ยวคนเปลว ไอ้
คือดีใจอะน้อง
คอยคอยลูกปัดพื้นนู้นกินตึงลูกนั่นเหรอ โอ้โอ้ ก็โทษลูกก็โทษ
อลังการลาน
จัดนักตลอดเลย
อืมนี่ทำไมร้อยกันอยู่นี่
กินข้าว
มันปลื้มตรงนั้นแหละเหนื่อยๆจังวันนี้
นู่มาแต่ปลานู่เลยเดี๋ยวมาด่านหนองเว้ยทุ่งไงปลานู่ที่เขาตั้งค่ายโค้ง อาจจะดักดูดอาจใหญ่นวดโบนิมรบแยงทีกันจะบ้วนแม่แดงแต่ค่ายโค้ง
กันเรื่องทีเรื่องทางเขาตะต้องให้กับนั้นจัดการแกอยู่
โอ้
แกมัก
แต่อย่าให้รบกันในนู่นมันบายใจว่าเขาจะอยู่
เข้าใจ
นะอย่าให้แถวรบแถวคบกัน โอ้ อ้าย
ใกล้ก็ไม่ดีจริงเนี่ยเศรษฐกิจก็ย่ำแย่
ถึงของนุยบัดพลือมั่งรันมั่งนี้
ร้านเป๋าช่วงนี้ค่ายไม่ค่อยได้เด็กพิเติมกันนะ
เออเด็กปิดเทอมหรือไม่ดีนะ
พ่อแม่ก็ไม่ตังให้ลูกมาซื้อกินเล่น
ปลาโค้งปลาโค้งกันไปเนี่ยโบนี้และโบนี้และช่วยกันเถอะพี่โจกมั่งให้เด้อ
นั่นเธอจนไม่ได้ได้ตำลังค่าที่นี่
เออรู้เออหน่อย
มันบอกว่าบนนี้ค่ายค่ายไม่เจ็บมันค่ายได้มากินเส้นไปต่างเชือกต่างลิง
อ๋อ มันเสร็จย่างเดียวจัดเบอร์โบนี้
จ่ายให้ผมนะลุงนัน
อะไรนะ
ผมเซ็นชื่อลุงนันไว้
จริงไหม
จริงเซ็นเลี้ยงพวกพี่ไว้
นี่กูถามแต่กาเทอมเด็กนู้ว่าพ่อแม่ อุ้ย เออ
เดี๋ยวลุงนั่งใจขาเธอไม่เด็กกรอบเร็วไหม
มันกูไม่ติดสักบาทหนึ่ง บากูขาเทอมไม่ได้ทุเรา เออเร็ว
ใจล้านได้ปนานเลยว่าอย่างล้าน
อ๋อเดยยังแต่ลูกเป็นคนโตเลยมันตีหมาคนบุทูได้พบกันแล้ว ลูกเจเพน คนหัวปีเด็กเล่า เออ
ช่วยเลย
มัน
ลูกเจเป็นคนนั้น
ลาดกูวัวปีลาดกูวัวปี
เต็มเศร้าเลยมัน
เต็มเศร้าเลยปลาปลาหนูว้าย
เชื่อ
เชื่อ
เออ
แต่ถ้าเดี๋ยวผมมา
เคยว่าน้องเกมไม้แล้วกับนั้น
เออทุกอย่างนู้นเราไอ้ล้านล้านไอ้ดักดูสักคนก่อนแล้วไอ้ตัวเล็ก ไอ้เด็กเบานี้วังนี้เอาไปคว้าไอ้เกมไว้เพราะว่ามันปิดเทอมด้วยกันต้องไปคว้ากันพอได้ทำงานนะพอได้หาตังค์ถึงได้ให้มาอยู่กันให้เต็มวัดมาอยู่บวชทูพอได้นุกกันเออ
เก่งดีแล้วเด็กเดี๋ยวนี้ให้มันรู้จักทำมาหากิน
ลุงนั่น พอได้ลูกเจ๊เป็นคนนั้นนะ
เวลา
เออ
นั้นมันไม่ลำบาก
มัน
เออมัน
ใช่เวลา
พอได้ลูกเจ๊เป็นคนนั้นนะ
อนาคต
เพื่อด้วย
ช่วยถามร้านมาไว้ไหม
มึงเลยหลุงนั่นแต่อยู่ใหม่ๆกัน
ฮะ
ลา
เออ
ลาลาลา
หลานคนนั้นน่ะขาย
เราแหละ
เล่าเลย
เป็ดอะสวยมากเลยนะ
ไม่เพื่อแต่ว่ามันได้ผมหรือไม่ได้ลุง
เออ
เออ
น้องขึ้นใจเลยนะปอลานปลาเว้ย
เออ ลุงอยู่ไม่เดียมมือ
มึงจบเลยกูรู้
โจบหรือปากปลากไหมนี่
เป็นได้ลุงลุงลุงเขาโอเคอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ลุงอยู่เรียมนะ
ครับ
เออเล่นดี
กันยุงดูเยอะๆอยู่แล้ว
อ่ะโอ้
เอาดิเอาดิ
เปลี่ยงเหลวบนนี้เอากินแต่
เอากินนะกินเอา
กินแล้ว
นมลุง
กินนะ
ตอมตอมลูกตอมนี่ยังมีนมเคยยังมีนมเคย
เค็มมากเลยครับ
เค็มเหรอลูก
เค็ม
ไอ้พอดีลุงนั้น ยำเอากับมือก็เดียว เออแคบแคบกินได้ลูกไม่เพลอ
กินน้ำมาดิ
โอ้ยไม่ต้องห่วง
ชิมเลยเดี๋ยวหนมเคยค่อยไปเอาที่นู่น
ร้อยแน่นอนของดีเมืองคอนเนี่ย
อ่าเขาเรียกไรนะน้องโจ๊ก
นุ่มตอมของดีเมืองคอน
อ่า
อืม มันนี่ผมมาของเทนี่นี่
เขาไหวเคว้นแกเรือปลาเลยหนุ่ย
ได้เหรอ
นี่เขามีไส้อะไรกันเนี่ยนี่
ไม่จ่าย
อืม
ใหญ่ใหญ่ใบตองใหญ่ใบตอง
มาจากผมเลยนะคงไม่ใจนั้นหรอกนะ
เอ้ยไม่ใช่ใหญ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 ่
เออ
เออไม่เขียวเหรอ
ไม่จ่าย
กินหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มามามาไปเอาเลยนี่นู่น
ไม่ได้
โอ้นี่ว่าใส่หนังผูดกรอบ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 อยู่
โอ้
นี่
เปลือกเลยลูก
ไอ้ไอ้น้ำตมเนี่ยเนอะที่ว่าไอ้เมกาอยู่เหมือนได้เลยนะ
อืมพยุนเกยตื้น
อืมอย่างนี้นะอย่างนี้มันใครว่าใครอยู่
ว่าชิงช้า
อืม
เออลุงนั่นข้าเอง
เก็บเก็บกินเลยนะ
เออไม่ใช่เลยนะ
ตรงนั้นนี่ไปไหนต่อมาอันเดี๋ยว
<laughs> โยก ฮะ ไปนู่นอันไปปราหนองไว้ปรานู่นเลยไปเอาเหลนมเคยไอ้บุทู ไปไหมบุทูไปเที่ยวกัน
เราไปกันเนอะ
ไปไหมนะ
ไอ้นู่น
เออน่าสนใจนะบ้านนู้นไปกินน้ำไข่แล้วกัน
เออไปไป
มีนะน้ำไข่
เจมส์ไปกับข้าวหลามไหมนี่
พี่เจ้านะผมไปไหม
ไปไหมนุ่ย
ตามบายเลยเอาตาบายบาย
อ่า ขอบคุณครับเราขึ้นเลยนะนะ
เออไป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 
ไปพอได้มีเพื่อนมีพุ่งไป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 
ไป ฝากฝากเก็บกันนะพี่ยุ
ได้ได้ได้
นี่ก็หนังกินไม่ได้ไปไม่ไป
เซ็นไหมนะพี่
ไปไป
เออไปยกขึ้น
ยาเดือ
ได้ครับ
แค่ไปเรียบร้อย
เก็บเก็บป่วยนะ
ไปไปไปพวกเรา
เดี๋ยวก็กลับมาเอานะพี่ยุนะยาเตรียมนี้นะ
ครับครับ
ไอฟิวอย่าดุดลาไปเดินดีๆรอบนี้กูมัดเองไป
มันร้อย ควิน มันร้อย